สวัสดีจ้าเพื่อนๆ
เอ๊ะกระดาษเสียหมดเอ้ยกระดาษมีหมดว่า
วันนี้มาทานข้าวบ่ายกันจ้า ทานหมี่เหลืองแห้งกันนะคะ บ้านเพื่อนๆได้อะไรทานกันจ้า
เอาละค่ะ
เราจะเสริมด้วยไข่ยางมะตูมจ้า
เอาล่าง50 ก็ได้
เดี๋ยวเจาะยางมะตูมให้นะคะ ว้าว ยังเยิ้มๆอย่างนี้เลยค่ะ เพื่อนๆจ๋า
ไอ้ตั้นทักแล้ว
เราก็จะคลุกกันกับหมี่เหลืองแห้งอย่างนี้เลยนะคะ ให้รสชาติอร่อยกลมกล่อมจ้า เราเป็นเด็กเส้นเหมือนเดิมนะคะ เพื่อนๆจ๋า ขอชิมรสก่อนนะคะ วันนี้เราทานแบบทานเร็วทานด่วนนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวก็จะทำงานต่อแล้วค่ะ อร่อยนัวมากเลยค่ะ เราคลุกไข่ต้มยางมะตูมนะคะ ลงไปกับหมี่เหลืองนะคะ รสชาติก็จะอร่อยนัวไปอีกแบบค่ะก็เป็นอีกมิติใหม่นะคะ ของการทานหมี่เหลืองแห้งจ้าปกติเครื่องก็แน่นอยู่แล้วนะคะ พอเราเอาไข่ยางมะตูมลงไปนะคะ เราคลุกเส้นให้มันเข้ากันนะคะ เราจะได้หมี่เหลืองแห้งอีกเป็นรสชาติใหม่นะคะ เพื่อนๆ ลองทำทานดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ มาเร็วเค็มเร็วจ้า ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวรีบทานรีบทำงานต่อค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณจ้า